อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ นั่นคือการคิดวิเคราะห์เพื่อแตกมันออกมา ดังนั้นนะครับ โจทย์หรือวิธีการคิดและวิเคราะห์นะครับ วิธีการคิดและวิเคราะห์นะครับ ในระบบที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือคิดส่วนสามส่วนนะครับ คิดส่วนสามส่วนคือส่วนสีเขียว กับส่วนสีเหลือง สีเขียวมันมีสองอันนะครับ ก็คือ input กับ output เป็นส่วนสีเขียว ส่วนสีเหลืองคือส่วนที่เป็นตรรกะที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะครับ โดยนะครับ อะไรคือสิ่งที่ต้องนำเข้าไป อะไรคือสิ่งที่ถูกป้อนเข้าเข้าไป เรียกว่าข้อมูลแล้วกันนะครับ อะไรคือถูกป้อนเข้าไป เมื่อกี้ถูกป้อนเข้าไปคือความกว้างกับอะไรครับ ความยาวนะครับ output ล่ะ อะไรคือที่เขาคือที่เขาต้องการหรือนะครับ เป้าหมายของของของสิ่งที่เขาต้องการ เช่น ไอ้นี้เป็นความยาวนะครับ ของเส้นนะครับ output เป็นพื้นที่ <coughs> นะครับ output เป็นพื้นที่ เห็นไหมครับ นี่คือนะครับสิ่งที่นำเข้าแล้วก็สิ่งที่นำออกคือ input กับ output ดูตามโจทย์เลยนะครับ โจทย์นี้ไม่ได้บอกว่าอะไรคือ input ไม่ได้บอกว่าอะไรคือ input แต่เขาบอก output นะครับ แต่เขาบอก output ตัวนี้ไม่มีไม่ไม่ได้บอก in แต่บอก out นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสีเหลืองตัวนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองตรงนี้คือขั้นตอนในการประมวล input เพื่อให้มันได้ output นะครับ ขั้นตอนของการประมวล input ให้ได้ output คือทำอะไรอ่ะทำหรือกระทำกับ input นะครับ เพื่อให้มันได้ output ออกมานะครับ กระทำกับ input ให้มันได้ output ออกมา เช่นรับ ไม่ใช่ครับโทษที อ่าเช่น รับ กว้างและก็ยาว นะครับ แล้วก็แสดง กว้างคูณยาว ออกหน้าจอ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือ process นะครับนี่คือ process เหมือนอันที่หนึ่ง รับกว้างรับยาวแล้วเอากว้างกับยาวคูณกันแล้วก็แสดงเป็น display ออกมานะครับนี่คือนี่คือวิธีการในการสังเคราะห์โดยสังเคราะห์จาก สังเคราะห์จากคิดถึงสามส่วนส่วนที่หนึ่ง จากโจทย์ เขาต้องการอะไร ไม่ใช่โทษทีจากโจทย์นั้น นะครับจากโจทย์นั้น อะไรคือส่วนนำเข้า นะครับจากโจทย์นั้น อะไรคือส่วนแสดงผล หรือต้องการผลลัพธ์อะไรและโจทย์นั้นจะทำงานยังไงก็คือตัว process สามส่วนนะครับแตกมันออกมาเป็นส่วนย่อย นะ นี่คือวิธีการนะครับนี่คือวิธีการของอะไรครับของการ อ่า process นะครับนี่คือกรณีที่หนึ่ง นะครับกรณีที่หนึ่งที่อะไรครับ รับกว้างรับยาวแล้วแสดงกว้างคูณยาว นะครับคุณเหลืออะไรคุณเหลือสองแล้วคุณก็เหลือสาม สองนะครับสองก็คือตัวนี้ สองก็คือ เช็คว่ามันเป็นจัตุรัสไหม สามเช็คว่า มันมีด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านเป็นศูนย์ไหม นะครับคุณก็เอามาดีไซน์เป็นอะไรครับก็เอามาดีไซน์เป็นโจทย์ เช่นนะครับรับ รับ กว้างรับข้อสองนะรับกว้างรับยาวนะครับ ตรวจว่า กว้างเท่ากับยาวหรือไม่ ถ้าใช่ ไม่ประมวลผล ถ้าไม่ใช่ก็ประมวลผลโดยแสดง กว้างคูณยาวแบบนี้เป็นต้น นี่คือแนวคิด ของกระบวนการของตัว process นะครับเช่นเดียวกับอันที่สาม นะครับ รับกว้างและยาว นะครับ ตรวจ ว่า กว้างเท่ากับศูนย์ หรือไม่ ถ้า ใช่ จบ ถ้าไม่ใช่ นะครับ ตรวจว่า ยาวเท่ากับศูนย์หรือไม่ ถ้าใช่จบ ถ้าไม่ใช่ แสดง กว้างคูณยาว เห็นไหม มันเริ่มที่จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นตามอะไรครับ ตาม logic หรือตามตรรกะที่พวกเรา ที่พวกเราอะไรครับ คิดและก็ดีไซน์ให้ตัวโปรแกรมหรือตัวซอฟต์แวร์ของคุณมันทำงานได้อย่าง ดี นะครับ ได้อย่างดี สามอันนี้มันต่างกันตรงไหน เดี๋ยวคุณก็คงจะรู้นะครับ ลองเอาไปเขียนโปรแกรมดู เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าอันที่หนึ่งต่างจากสองจากสามยังไง อันที่สองต่างจากหนึ่งจากสามยังไง อันที่สามต่างจากหนึ่ง สอง สามยังไง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยคิดวิเคราะห์กันต่อนะครับ มาดูสิครับว่า ในส่วนของการเขียนชื่อ นะครับ ในส่วนของการเขียนชื่อนะครับ ในส่วนของ input กับ output นะครับ input ของ output จะต้องเป็นคำนามหรือกลุ่มของคำนามหรือคำคุณศัพท์ นะครับ เช่น คำว่าความยาว นะครับ คำว่าความยาว คำว่าพื้นที่ เท่าที่เห็นมาเมื่อกี้นี้นะครับ เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้ นะครับ นั่นคือส่วนที่เวลาคุณตั้งชื่อ input และ output คุณควรที่จะตั้งชื่อเป็นคำนาม นะครับ หรือถ้าอ่านดูโจทย์ อะไรเป็นคำนาม คุณดูได้เลยว่ามันคือ input หรือ output ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจากโจทย์นี้ จงหาพื้นที่ จงหาพื้นที่ คำว่าพื้นที่คือคำนาม อ๋อ แสดงว่า ไม่ input ก็ output เป็นคำ เป็นคำว่าพื้นที่แน่นอน อย่างนี้เป็นต้น นะครับ จากนั้นคำการประมวลผลล่ะ นะครับ การประมวลผลเป็นคำกริยาหรือคำ adverb ที่เกี่ยวข้องกับกริยานั่นแหละ คำวิเศษแปลว่าอะไรครับ ไม่ไม่แน่ใจก็คือคำเสริมกริยา เช่นอะไรบ้างล่ะ ผมไม่ไม่ ไม่รู้นะ หรือยังคิดไม่ออกคำเสริมกริยา นะครับ อย่างเช่นคำว่าอะไรครับ เมื่อกี้นี้คำว่าหา นะครับคำว่า รับ คำว่าแสดง ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วคำว่าตรวจ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ นั่นก็คือคำที่แสดงถึงการกระทำจะอยู่ในส่วนของอะไรครับ ตัว process นะครับ มันจะแสดงถึงการกระทำของอะไรครับ ของตัว ของตัวโปรแกรม ถึงตัวอย่างที่จะต้องให้พวกคุณคิดหรือยัง นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับ บอกว่า จงสร้างโปรแกรมนี้ไม่ต้องทำ อ่า ไม่ ไม่ต้องไป ไม่ต้องพูดถึงมัน เพราะว่ามันเป็นโจทย์แล้วกันครับ เป็นคำสั่ง เป็นคำสั่ง นะครับ คราวนี้พอมาถึงคำต่อไปนะครับ บอกว่าที่มีการอ่านตัวเลข เข้ามาสามค่า นะครับ เข้ามา สาม ตัวเลขสามจำนวนเข้ามาหาผลรวมของตัวเลขเหล่านั้น และ พิมพ์ผลลัพธ์ นะครับ ออกมานะครับ แล้วพิมพ์ผลลัพธ์ออกมา โอเคครับ คราวนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า อะไรล่ะจะเป็นส่วนที่เป็น input อะไรล่ะจะเป็นส่วนที่เป็น output และอะไรเป็นคำกริยาที่จะแสดงถึง process ที่จะต้องทำ ก็เลยมีคำตอบออกมาให้คุณเห็นแล้วครับว่า พยายามมองหา นะครับ พยายามมองหา คำนาม นะครับ เช่น จะเห็นแล้วว่ามีคำว่าตัวเลข นะครับ มีคำว่าตัวเลข มีคำว่าผลรวม นี่ไงครับ ผลรวม นะครับ นี่ไงครับ ตัวเลข แล้วมาดูกริยาที่เกี่ยวข้องกับคำนามนั้น อ่าน ตัวเลข แล้วก็นี่ครับ อ่านตัวเลข แล้วก็หา ผลรวม นะครับ แล้วมันมีคำว่าผลรวมอีกอันนึงคือตัวนี้ ถูกต้องไหม แล้วมันก็จะมีคำกริยาที่อยู่ข้างหน้ามันคือพิมพ์ ออกมานะครับ มีคำหนึ่งที่ไอ้นี้ผมไม่ได้ว่าคนทำโจทย์หรอกนะ แต่มันมีคำฟุ่มเฟือยภาษาปาก หรือภาษาคนชอบพูดให้มันเยินเยอะ นะครับ ก็คือคำว่า คำว่า ทำการ นะครับคำว่าทำการ ตัวนี้ไม่มีก็ได้ครับ ทำการพิมพ์ ยังไงคุณก็ต้องเปลืองคำกริยาอยู่สองคำนะครับ ก็คือคำว่าทำ กับคำว่าพิมพ์ นะครับ คุณเปลืองคำกริยาและคำวิเศษไปตั้งสองคำ จริงๆ ไม่มีคำว่าทำการพิมพ์ เขียนแค่ว่าและพิมพ์ มันเป็นอันเดียวกันไหมครับ ยังไงทำ นะครับ ทำนี่คือกริยา พิมพ์นี่ก็คือกริยา ส่วนอีกตัวว่านี้ มันเป็นการทำกริยาให้มันเป็นคำนาม ใส่การความ ใส่การเข้าไป ใส่ความเข้าไป ใส่ ใส่ความนะครับ ใส่ความเข้าไปก็เป็นคำ คำ คำนามนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาคุณเขียนนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟุ่มเฟือย มากนะครับ เปลืองหมึก นะครับ และพิมพ์มันออกมาเห็นไหมครับ ก็จะเจอคำกริยาอยู่ก็คืออ่าน หา แล้วก็พิมพ์ นะครับ หรือถ้าเป็นโจทย์ไม่ ไม่ตัดคำของเขา ก็ต้องเป็นคำว่า ทำการ พิมพ์ เพราะใช้คำว่าการพิมพ์ไม่ได้ การพิมพ์มันเป็นคำนาม ก็ต้องใส่คำกริยาเข้าไป บวกนาม verb บวกนาม เป็นคำ คุณเป็นคำ adverb นะครับ ไม่ใช่ adverb สิเป็นคำขยายด้วยนะครับ นั่นก็คือลักษณะของนะครับ ลักษณะของการตีโจทย์นะครับ ออกให้มันเป็นส่วนๆนะครับ ออกให้เป็นส่วนๆ แล้วเราจะได้เห็นว่า อ๋อ มันมีคำนามอยู่ตรงเหล่านี้นะ มีคำกริยาตรงเหล่านี้นะ ก็แสดงว่าคำกริยาเหล่านั้นจะไปอยู่ในส่วนของ process อย่างแน่นอน ก็คือทำอย่างไร นะครับ นะครับ ก็คือ how ทำอะไรคือ what นะครับ อะไรบ้างคือ what